สำหรับลูกค้านะคะที่เพิ่งผ่าตัดกระเพาะมาต้องฟังทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประกันที่คุณจะต้องรู้ค่ะคุณจิ๊บยังไงคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับลูกค้าที่ทำการผ่าตัดกระเพาะนะคะ ไม่ว่าจะเพื่อความสวยความงามหรือรักษาโรคก็ดีค่ะ
อืม
แล้วอยากจะมาทำประกันในภายหลังหลังจากที่ผ่าตัดกระเพาะไปแล้วนะ
อืม
ต้องบอกงี้ค่ะว่าหลังจากที่ผ่าไปแล้ว บริษัทมักจะให้เว้นนับจากวันที่ทำการผ่าตัดกระเพาะไปแล้ว 2 ปีค่ะ
2 ปีย้ำว่า2 ปีนะคะ
ถึงจะทำเรื่องเข้ามาสมัครใช้บริการรักษากับทางประกันได้เอาง่าย
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งสมมุติถ้าเรากอดประกันสุขภาพไว้อยู่แล้วแต่คุณหมอบอกว่าอุ๊ยคุณเป็นความดันเนี่ยคุณต้องผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอันนี้มีโอกาสเคลมได้ไหม
อะถ้าเป็นเรื่องของการรักษาโรคแน่นอนเคลมได้เนาะแต่ถ้าทำเพื่อความสวยงาม
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
100%นะคะก็เอาเป็นเรื่องให้ลูกค้าต้องทราบเอาไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดคุณผ่าตัดกระเพาะมาเพื่อลดความอ้วนอย่างเงี้ยประกันจะยังไม่สามารถทำได้นะคะอย่างน้อย2
ค่ะ
ปีขึ้นไปเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ใช่ค่ะ
หลังจากสมมุติเรากอดประกันสุขภาพอยู่แต่เราอยากคุณหมอบอกว่าอุ๊ยคุณจะต้องผ่าตัดกระเพาะช่วยเพื่อรักษาอาการของคุณนะอันนี้คือมีโอกาสเคลมได้ครั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์แล้วก็ให้ลองพรีเคลมดูก่อนด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการเคลมประกันค่ะ
ใช่ค่ะ